โรงเรียน5ตูมปรชาเสริมวิทย์ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพนําร่องระดับภูมิภาคและจังหวัดนําร่องของโครงการโรงเรียนคุณภาพโดยเริ่มดำเนินการในปีงบประมาณ2564ซึ่งมีเป้าหมายคือ 1. ด้านผู้เรียนผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษายอย่างทั่วถึงมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่21มีทักษะหลากหลายรวมถึงทักษะชีวิตสามารถประกอบอาชีพได้เมื่อจบหลักสูตร 2. ด้านบุคลากรโรงเรียนมีการวางแผนอัตรากำลังเพื่อใช้กำลังคนให้สอดคล้องเหมาะสมกับงานให้เกิดประสิทธิภาพและการรับรองการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 3. ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนมีความพร้อมด้านกายภาพสิ่งอำนวยความสะดวกวัสดุครุพันปลอดภัยและเน้นการพัฒนาเป็นฐาน ประวัติโรงเรียนและการดำเนินงานของโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ตั้งอยู่หมู่ที่9ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์มีเนื้อที่463ไร่1งาน5ตารางวาได้รับการอนุมัติจัดตั้งเมื่อวันที่19พฤษภาคมพุทธศักราช2512โดยมีนายชวรดิศุรเนตรศึกษาธิการอำเภอท่าตูมเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งและมีนายธรนมน,นยุยศวิจิตเป็นครูใหญ่ โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษที่เปิดทําการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6โดยส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรมดังปรัชญาที่ว่าสุวิชานุผวังโหติผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือรักสะอาดมารยาทงามสีประจําโรงเรียนขาวเขียวบุคลากรภายในโรงเรียน ประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนห้าท่านโดยปัจจุบันมีนายวิชัยสาลีงามดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่วาทีร้อยตรีธรรมจักวีรพันธ์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนายสมคิดแผ่นทองรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปนางสาวสุรินทร์ทอนสีขาวรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการนายศิรภพเรืองโรธ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณมีจำนวนคุณครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น122คนและมีนักเรียนจำนวน1,884คนโรงเรียนเราจะให้คุณทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเรียนรู้จากประสบการณ์จริงและเข้าถึงทุกองค์ประกอบของการเรียนรู้ค่ะขอนำเสนอหลักสูตรของโรงเรียน5ตูมประชาเสวิต ที่จะสามารถทําให้ทุกคนเข้าสู่การศึกษาในระดับอุดมศึกษาึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลางของการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการกันครับหากคุณชอบเรียนภาษาอังกฤษและสนใจที่จะศึกษาต่อทางด้านภาษาเรามีครูต่างชาติที่จะสอนภาษาอังกฤษให้คุณอย่างเข้มข้นค่ะหากคุณเป็นคนที่ชอบคิดชอบทดลองเรามีห้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่มีอุปกรณ์ครบครันให้คุณได้ลองศึกษาค้นคว้าและลงมือปฏิบัติจริงค่ะ หากคุณชอบเทคโนโลยีและการสร้างสรรค์าง,งานไอเดียต่างๆเรามีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ที่เน้นให้คุณได้ลงมือปฏิบัติจริงไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมงานกราฟิกดีไซน์การตัดต่อวิดีโอซึ่งสามารถนำไปต่อยอดในการศึกษาและสร้างรายได้ในระหว่างเรียนได้ด้วยครับหากคุณชอบเล่นกีฬาออกกําลังกายและในอนาคตใฝ่ฝันอยากเป็นนักกีฬาตรงที่นี่เลยครับกิจกรรมการเรียนการสอนทางด้านกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเรือพาย ที่เน้นความรู้และทักษะเพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่เกี่ยวกับกีฬา สามารถนำไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับกีฬาได้ด้วยครับหากคุณชอบทำอาหารทั้งไทยและเทศเรามีห้องเรียนข้ารรมกรที่ทำให้คุณได้ทำขนมและอาหารเพื่อต่อยอดในการสร้างอาชีพในอนาคตได้ค่ะหากคุณช่างคิดช่างสังเกตและช่างจดจำเรามีห้องเรียนอุตสาหากรรมที่ทำให้คุณได้ใช้เครื่องมือต่างๆได้ค่ะหากคุณชอบดนตรีนาฏศิลป์และการสแสดงออกเรามีวงโยธว,วาทิตที่เน้นการปฏิบัติจริงและสามารถนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาทักษะต่อยอดในอนาคต จากการดำเนินงานส่งผลให้เราได้รับรางวัลความสำเร็จดังนี้รางวัลดีเด่นระดับประเทศลำดับที่3ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนปีการศึกษา2,566ได้รับคัดเลือกประเมินสภาพจริงโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศปีการศึกษา2,566ในวิชัยสาลีงามได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นด้านผู้ทําคุณประโยชน์ต่อการมัธยมศึกษาไทยประจำปี2,566 นางวันภากริตยาวันได้รับรางวัลคุรุสะดุดีประเภทครูผู้สอนนายธิติพรช่างหม้อผ่านการสอบคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการสอวนอวิชาชีววิทยาประจำปี2566ค่าย2นายวัชรนัทวรสิงห์ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุก,การคณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศประจำปี2567โรงเรียนของเราได้ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นมืออาพภายใต้การบริหารงานและการดำเนินง,งานของคณะผู้บริหารครูและนักเรียนจบภาคสูงบัณฑิตสมดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่าเป็นสถานศึกษาที่ทมีคุณภาพร<ล>ะดับมาตรฐานสากลบนฐานแห่งความเป็นไทยสวัสดีครับ